ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงเลยเนาะ บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับนู่น นี่ก็ฝนก็รินลงมาแล้วนะครับ ฝนรินลงมาแล้วคนก็เริ่มไปหาที่หลบ ฝน คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตรงนู้นมันจะมืดๆนะครับตรงนู้น ฝนตกแล้วตอนนี้ เหมือนเม็ดจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวคนคงจะเริ่มหายไปทีละนิดแล้ว เม็ดฝนหนาวมากเลย น้ำนิดเดียวนะครับ แต่เย็นเย็น คนบนเขานะครับข้างบนนู่นนะขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆนะครับ คนที่นี่คนม้งที่นี่ขึ้นเขาคือเป็นปกตินะ ไม่เหนื่อยเลย แต่พวกเรานี่คือเวลาเราขึ้นเนี่ยเหนื่อยมากนะครับ
ถ่ายวิดีโอ <laughs> วิดีโอลง
พี่โอ
YouTube <laughs> พากันมาแต่บ้านใดเนี่ยเนาะ
อยู่ตัวเมืองโพนสวรรค์นี่แหละ
โอ้อยู่ในตัวเมืองนี้โพนสวรรค์นี่เดี๋ยวว่า
อยู่โพนสวรรค์อยู่เชียงขวาง
มาแต่เช้าพุ่นบ่
มาแต่เช้า 10 โมงแล้ว
10จักโมงสิกลับเนี่ย
ประมาณอีก 30 นาทีก็กลับ
โอ้อีกประมาณ30 นาทีก็กลับแล้วมานำกันจักคน
มาประมาณ10 ปลายคนนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้คืออยากแย่แล้ว
มา10 ปลายคน
แม่
<laughs> แนะนำตัวนะชื่ออย่างก็ ตัวนี้ชื่อ
ชื่อนายส่ง
ใน
อายุ23
ชื่ออย่างก็ว่าไหม
ชื่อนายส่งอายุ23
ในช่วงอายุ23 ปีผู้นี้
อันนี้ชื่อสอนวันอายุ24
สอนวันอายุ 24
ตอนวัน
น้องชื่อมาลีอายุ22
มาลีอายุ 22ยังเป็นนักศึกษาอยู่บ่เนาะ
มาลี 22
เรียนจบแล้ว
จบแล้ว
แม่น
เฮ็ดเวียกอย่างแล้วเนี่ย
เฮาเฮ็ดเวียกอยู่โครงการ
โอ้เฮ็ดเวียกอยู่โครงการคือว่า มาจากมื้อแล้วนี่
มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง
มามื้อที่สอง
แม่น
งานเขามีจากมื้อ
ประมาณ6 7 ประมาณ7มื้อนี่แหละ
7มื้อ
แม่
มื้อนี้หากับมื้อที่สอง
มื้อที่สอง
นี่5 มื้อ
มี7มื้อก็มาทั้ง7มื้อบ่เนี่ย
แม่
<laughs> ถือว่า กิจกรรมหลักๆในงานนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ยกิจกรรม
หลักๆเลยว่ะหนึ่งก็จะแม่นงัวชนงัว
งัวชนงัว
โดยสองก็จะแม่นยมนคร
โยนมาคอน
แล้วก็ฮ้องเพลง
แล้วก็ฮ้องเพลง ถือว่าอันความหมายของการโยนมาคอนนี้มันมีความหมายอะไรเนาะ
ความหมายว่ะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าสิตอบถูกบ่เนาะ
เว้าเป็นหยังเว้าแบบ รวมๆก็ได้
อ่า ตอบได้
คือการยมครก็คือการพบปะกับคนใหม่ๆที่ว่ามาต่างประเทศหรือว่าต่างแขวงได้ทำความรู้จักกันแล้วถ้าว่าผู้ที่ว่ายังโสดเนาะก็เจ้าได้รู้ทำความรู้จักกันพบปะกันเนาะ หลังจาก ปีใหม่ม้งนี้จบนี้ก็เจ้า อาจจะแต่งงานนำกัน
โอ้คือง่ายๆก็คือการเป็นการโยนแบบเลือกคู่
ฮะ
แม่
หาแฟน
เลือกคู่
เลือกคู่หา
อ๋อ หาแฟน
จีบกันนี่บ่
จีบกัน
เออแม่นแหละแม่
โยนไปก็จีบกันไปนำมานะสมมติว่าเฮาคือคนแปลกหน้า
อ่า
ก็ตีสนิทด้วยการเอาอันเนี้ยให้โยน
บ่
แบบนี้นะเป็นการทำความคุ้นเคยเนาะแม่นว่า
แม่นแม่น
อ๋อ
แล้วก็ถ้าว่าชื่อใจก็ อาจจะพัฒนาเป็นแฟนได้
อ๋อ
แบบนี้นะก็แลกเบอร์แลกหยังกันไปชั่วคราว
แม่นเพราะว่า
พวกน้องนี่ได้ผู้บ่าวอยู่กัน
ถ้าบ่ได้ก็สิบ่ คือสิมีคู่อะ
คั
เรียนนำกันแล้ว
นได้นี่เมื่อจะดุนเลยเนาะ
แม่
ย้อนยังบ่ได้บ่จังเลาะอยู่
แม่น ยังรออยู่
ลองอยู่
ใครอยู่ดอกบ้านใกล้ๆนี่เนาะ แต่ ยามใดก็ได้ งามหลายๆในภาษาม้งว่าได
งามหลายๆจงเก้าเหง
งามหลาย ฮะ
จงเก้าเหง
จงเก้าเหง
เว้าใหม่ดู
จงเก้าเหง
คือจะเว้านำบ่ได้แล้ว
ยงยงก็ได้ยง
ยง
ยง
ยงเก้า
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 เก้า
เหง
แหง
yeah
ยงเก้าแหง
ยงเก้าเหง
จะได้ไปเปิดเบื้องหลายรอบอยู่ในอย่างชื่อ <laughs> ยงเก้าแหง งามเบิดสามได้บ่นะ <laughs> สิพากันไปไสบัดนี้นะ
เลิก
ที่เลาะไปแล้วก็กลับแล้วบัดนี้
แม่น
ฝนตกเมื่อกี้นี่เนาะ
แม่น
ตกใจเลย
คิดว่าสิเปียกฝน
หากลับมาฮอดว่าฝนตกโอ้ มัน
จะให้มาแต่ไส
แขวงคำม่วน
อ๋อ
ตะแคก
บัดไก่เนาะ
แม่นล่ะเพราะว่า
มาแต่ไทย
อันนี้มาจากประเทศไทย
อ๋อ
คนไทย
แม่นล่ะ
เดอะแมน
ก็มาถ่ายทำเป็น
คนไทย
ยูทูบเบอร์แล้วก็ในเพจนะครับ
ยูเสื้อ YouTube
ช่องบ่
ชื่อนั่นแหละ
สอง
อ๋อเดี๋ยวเอาให้เพื่อนติดตาม
โอเคเดี๋ยวเอาให้ติดตามเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยใจเด้อใจ
ใจเด้อ
เป็นยังไงครับ
โอ้ยคนหลายครับ
ป้าหลายอยู่ ฮะ <laughs> เว้าหลายเจ็บคอ
โอ้ย
โอ้ มันเว้าบ่
นะคะเจ็บคออยู่
เจ็บคอเจ็บคอ สองไอ้น้องบ่ โอ้สองไอ้น้อง มาจากมือเลย
มาได้สองมือเจ็บคอ
หากับมือที่สองเจ็บคอแหละ
นี่ครับคน
เฮ็ดได้ยังห้ามือ
มาแต่บ้านไหน
สบายดี
สบายดีมาแต่บ้านไหน
มาจากบ้าน
ฮะ
มาจากบ้านยอดเงิน
อยู่เชียงขวางนี่บ่
โดยอยู่เมืองแปลก้
โอ เมืองแปก
มาหลายอยู่เนาะ
โดย
ไก่บ่
อะไร
ไก่บ่
เอาหวานๆเด้อ
บ่ได้ไกลบันเลอ
อ๋อ
มา30 นาที
เอาคือเว้าเหลือ
เป็นหยังก็
คือเว้าเหลือ
ก็
เป็น
ซื้อค่อยวะ
เฮ้ออันคือเว้าอันมีเหลือนะเป็นมงบ่
เออเป็นมุ้ง
มง อืม
ป้าเจ้ากงป้า
อืม
เส
จะถือว่าถามยัง
ฮะ หานเจ้าตัวใดหานเจ้า โอ้หานนี้
โดย
สามไอ้น้องเลยบ่เนี่ย
โดย
สามไอ้น้องเลย
สามเลยเนาะอันนั้นแม่บ่
แม่นเอ้ยเธอ
<laughs> อ๋
โอ
นี่แม่น้อง้สาวผัว
อ
หานเรือไพ่อันนี้น้องผัว
นี่เอ้ยไพ่ อ่า
ซื้ออย่างล่ะ
ชื่อหลี
เออลืมถามชื่อหลี
ซื้อหลี โอ้น้องหลี
อืม
ยังเฮียนอยู่บ่น่ะน้อง
ยังเรียนอยู่
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 16
16 ปี
16
โดย
ม.7 บ่
ม
16
.6
โอ้ม.6
ม.6
มาขายเครื่องช่วยเรือไพ่เนาะ <laughs> จักมือละมา
มามื้อนี้ซื่อๆโดย
โอ้เจ้าพากันมามือนี้ อยู่มาจากบ้านไหนเนี่ยนะ
อยู่บ้านยอดงืม
ยอดงึม อยู่ใส่
อยู่เมืองแปดนี่แหละ
โอ้ไกลบ่
บ่ได้ไกลปานเลย
บ่ไกลปานใดเนาะ เอาหมานๆเด้อน้องเด้อขอบใจขอบใจ
โดยขอบใจ
โดย
ไปเบิ่งตัวเองใน YouTube เด้อ
โดย คิดเขายื
มาเปรียบคู่เนาะเหมือน ชกมวยนะครับ โอ้เขามันยาวมากเลย ไปแล้ว อู้อากาศเย็นเย็น พื้นที่โล่งๆ มีทั้ง ชนวัวแล้วก็ เตะฟุตบอล นะครับในที่นี่เลยนะครับ